Come back here.
บวกบวกบวกอุ้ยไอยาแล้ว
Small ฮะ
โอ้ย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 มึนมึนโอ้ยตันตันตัน
small กูโดนตันโดนตัน
ถอยถอยถอยด่วนถอยด่วนโอ้โหมึงชี้อะไรอีกเนี่ยใครชี้วะติดชี้จังเลยเฮ้ย double ไม่ทันเอาแล้วคุณก๊อฟคุณก๊อฟว่าไงดึงมาแล้วครับโอ้โหดึงพวกตัวเองนี่ว่าเอาแล้วเอาแล้วอุ้ยโอ้โห
โอ้โห small
ถอยถอยด่วนถอยด่วนถอยด่วน
อดใจไว้เมื่อได้พบหน้า
เอาแล้วครับผม
แต่เธอส่งยิ้มมองมาก็หวั่น้
เฮ ยก๊อฟไอ้สัตว์มัวแต่ร้องเพลงดิเฮียมึงหัดเล่นบ้างเล่นบ้างไอ้สัตว์อุ้ยทั้งแก๊งเลยสัตว์
ไหว ตอนสี่วันไอ้สัตว์เอ้ย
เอาละเอา ใจเย็นดิก๊อฟก๊อฟใจเย็นดิก๊อฟโอ้โห วับหนีดิเออเฮ้ยลีดรีเจเนเรชั่นอะ
ขอดิเฮียเฮียเว้ย
ไม่ทันมึงพูดช้าไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นกดดันไปดิบุกเลยกลัวอะไรไม่เคยกลัวอะไรนี่ก็มาดูกูทำไมเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยใจเย็นอุ้ยดึงมาแล้ววิ่งเออทำได้สวยอะ
เดอะมาสเตอร์เกมเมอร์ทำได้สวยฮะ
มันก็แง่อยู่แล้วเอาเว้ยจะได้เว้ยไปไปซอยซอย อืม โอ้โหโคนอส อุ้ยใจเย็นใจเย็นอย่าอย่า โอ้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ย โอ้ยเกือบตาย
น้องโคนอสไปแล้วโอ้ยแหละ
<laughs> โอ้ยมันจะตะโกนแบบนี้โอ้ยโคนอสตายแล้ว อือ ได้ได้
จ้าฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่า มันบอกว่าได้ได้ได้เว้ย
ทีนบอกเดี๋ยวกูไปใต้ครั้งนี้กูซื้อทั้งเสียงกูซื้อทั้งลีกูไม่ติดว่ะ
อ่าใหญ่แล้วอะ เอาไงคุณก๊อฟโคนอสโคนอสใจเย็นดีโอ้โหโคนอสแม่งบุกอ่ะ อย่าห้าวอย่าห้าวอย่าห้าว เอาแล้ว เอ้ยใครโยนอะไรใครโยนอะไรเห็นแวบ
อ๋อเหี้ยนี่ มายังไงเนี่ย
ๆวิ่ง
มายังไง
อืม ตาย โอ้ยกูจะตายแล้วเฮียกูได้ตีแล้ว ว้าว กูได้ตีแล้วเว้ยก๊อฟได้ยัง
ได้แล้ว อดได้ไม่ไหวเมื่อได้
โอปาก
พบมา เอาย่างเอาย่าง
มา
อีโซ มันบอกว่าอะไรวะตอนเวลาชาร์จอะ
อีอีทโซสิ
เอาย่างเอาย่าง
เออ รอมันเนี่ย
เอาย่างกูไปแล้วนะเฮ้ยเจ้
เฮ้ยเฮียแม่งทำให้กูตันก่อนเลยสัตว์
อ้าว ว้าวเลย
ว้าว ว้าวเลยสัตว์ หรือว่ามันรู้แผนการ
เออมันใส่ชาพอดี
ไม่เป็นไรเว้ยอีกรอบหนึ่งอีกรอบ ได้
วันพระมาดี มึงอะสัตว์ทำให้ข้าวเพื่อนกูแป๊กเหรอ มึงกลัวอะไร
เอ้ย
มึงกลัวอะไร
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
กูเดินเข้ามาตีในป้อมเลย เดินเข้าไปตีในป้อมเลย
มึงโหดไปสัตว์กอล์ฟมึงเดินเข้าไปเลยเหรอ วิ่งแล้ว โอ้โห
เดี๋ยวมึงกลัวอะไร
โอ้ย ไปได้สวยไปได้สวย เอ้ยควอดเพียวเลยเหรอ
ไปไปไปบวกไว้บวกบวกบวก
บวกบวก บวกโอ้ยดึงไม่โดนไอ้สัตว์ อ้าวโคนอส
ไอ้สัตว์
Come back เอาละเอาละเอาไงเอาไงเวลห้าเอาไงบวกเลยไหม ดึงมาแล้วครับผมดึงมาได้ไหมดึงคลิปมาเจริญเถอะมึง
ผมไม่ไม่สดไม่เซียน
They're mine now.
นี่กูเดินเข้าไปตีในป้อมเลย
เฮ้ยก๊อฟอย่าห้าว อย่าห้าวดิ
Onslaught. Nemesis.
โอ้
Savage six.
โห โคตรไว้เหี้ยเนี่ย
Briskly.
Hat trick.
เติมมานาแป๊บมึงรอกูแป๊บกูเติมมานา
แล้วมึงควรอะไรวะฮะมึงมานี่ มึงมึงทำไมเอาไปละเอาไปละเอาไปละไอ้เหี้ย
เอาล่ะ <laughs> เอาล่ะตายเลย
บอกคอมแบกเสีย
เอาละ
เอ็มรอ
เฮ้ย double damage ด้วย
อ๋อ
กูไม่เก็บเว้ย
เฮ้ยกูเก็บเลย
มาทันเหรอ
I
มาแน่ทันด้วย ธรรมดาสัก
เข้าปะทะตรง
เฮ้ยมึงด้าน
ที่ไหน
นี้
ตียังด้านตียัง
ได้แล้วได้แล้ว ไหนอยู่ไหนอะ
เราแม่งลงมากวนตีเลยมึงอยู่ห่างไว้แต่ว่ามัน
เข้าปะทะตรงนี้
เออ มาดิ ไม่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 เอาไม่เอาไม่เอา
อืม
โอ้โหจับโยนมึงเลย
I hold the
ไปแล้ววิ่ง
อยู่ห่างไว้
Light up the night.
เอ้ยธรรมดาสักที่ไหน
Light the way. Heating up.
เออเออเออลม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 
อ้าว
เอา
Heating up.
เหี้ยอะไรสัตว์แม่งลงมากันเต็มเลยพอมึงตายปุ๊บ อุ้ยพอมึงตายปุ๊บแม่งลงกันมาเต็มเลย โอ้
Retribution.
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปโดนไม่ทีมเดี๋ยวมึงตาย
โอ้ โอ้ โอ้
มึงอยู่ห่างห่างกูไว้เลย
โอ้ยกูโอ้ย
มึงชาร์จได้ไหมชาร์จได้ไหม
โอ้ยโอ้ยไอ้ก๊อฟ เอื้อกูตายก่อน โอ้
เฮียไม่ตามกูไปสัตว์ ลากมาโอ้ได้หมดอันติอันติอันติดิ ไปไป
แบงแบง โอเค
Light up the night.
let's go Peter เอาละอันติ มึงใช้ไปหรือยัง
Set the world on fire.
โอ้โห
ไปแล้ว
เออใช้แล้วดีกว่า
Heating up.
กูได้
Light up the night.
Heating up. See the truth in light. This one's for Menard.
โดนปะวะ รู้สึกจะโดนอ่ะ
โดนไง
โอ้โอ้โอ้
ผมไม่เล่นกูอย่างเดียวเลย
โอ้โอ้
ไม่เล่นกูอย่างเดียวเลย
ตาย ไม่เอาดิ
The truth still shines on through.
ไอ้ใหม่ลงความจริงเลย
ใช่เหรอ
เออของจริงของจริง
เออ
Burn out the dark.
มากูได้หน้ากากบับลังแล้ววู้
Let's set the world on fire.
อ๋อเออ เอ้ ยอย่าเพิ่งบวกดิ
Burn out the dark.
โอ้ยโซไปบ้าง โซอยากบวกบ้าง สองดอก บวกบ้างดิ โอ้
Light up the night.
เออ บวก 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 อ่าฮ่าฮ่า โอ้ย กูงงตัวกูอยู่ไหน
Burn out the dark.
บางครั้งก็หาตัวไม่เจอ
Light the way.
ไปแล้วฆ่าเพื่อนกูอ่ะอือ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 เออ เออ อย่างนี้ดิ
เดี๋ยวนี้ไปช่วยเพื่อนก่อน
Light up the night.
เอาไม่ต้อง
ฮะ
ไอ้เชี่ยนี่แม่งช่วยเพื่อนวิ่งวิ่งวิ่ง
โอ้โห โอ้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 โหฟ้าผ่าตาย โง่ไง
โอ้ย double shot เลยผมคิวได้สองตัว บอก double shot
Set the world on fire.
เฮ้ยเหยียดแม่เอ้ย อะไร อันแน่ อันแน่ ทำอะไรเหรอ ทำทำอะไร ทำทำอะไร
เฮ้แฮตทริก กูให้
โอ้โห เย้ต้องพูด
โอ้โหอันนายเวชั่นเลยเหี้ยโคตรโหดอ่ะ
Annihilation
ควาดคิว
What here
อันนายเว ชั่นควาดคิว
Set the world on fire.
มึงจะอิ่มแล้วเหรอ
เอาใช่เหรอจะอิ่มแล้วเหรอ
ดูก่อน
Light up the night.
เอ้ยวันนี้มาโหด
มึงไกลแล้วฆ่าไม่กี่ตัว
Burn out the dark.
ถ้ามึงไม่ตายนะ
กูจะไม่พยายามตาย
Heating up.
ก็ทำให้ดีที่สุดเออ
Burn out the dark.
หลอยแม่ง หลอยแม่งดิ
โหออมซอฟไอ้เหี้ยโหเซเปิลซิก เหี้ยโหเหี้ยโซมาโหดแบบวันนี้
เออ get and the get
Light up the night.
Annihilation
Light the way.
ทีมเซเปิลซิกเลย คิว หกตัวต่อ
Burn out the dark.
ติดต่อกันโดยไม่ตายเลย
หกตัว
เออติดต่อกันโดยไม่ตายเลย
ไหนบอกว่าจะอิ่มไง โอ้ยอีกไกลกว่าจะอิ่ม
เซเปิลซิก ตาย แล้ว
Light the way.
ฮะ
แบบเดียวเหี้ยเข้าเดี๋ยวกูโดมให้
Burn out the dark.
เอาตอนนั้นกูไม่ให้มึงนะมึงไม่ได้
<laughs>
อ่ะกูให้กูเดินออกเลยอ่ะกูให้
โอเค เดี๋ยวออกอะไรดี ออกค้อน แล้วก็ เจาะเกาะ
Double damage.
นี่ขายไป ขายไป อ่ะอาจจะค้าง
Serial killer.
อันในในเวย
Nemesis.
โอ้ย เอาแฟนมิลาแล้วเหรอ
Set the world on fire.
<laughs> ทุยกูนึกว่า
เฮียนี่แม่งมาจากไหน
เฮ้ย สัตว์
Make the way.
ทุย แตก
กูสาแฟบิลาไปเที่ยวนี่มาอุ้ยบ้านึกว่าเจ๋ง
เหมือนมันด่ามึงแหละ
Light up the night. Run!
เฮ้ยอยู่ห่างๆกู
เอออย่าเพิ่งใจเย็น
ย้อนตีแล้ว
ดิ
Make them sweat.
เอาแบบเยอะๆเลยแบบ กูจะใส่แบบเต็มที่
Burn out the dark. Light up the night.
โอ้โห
เฮ้ยทีม
Heating up.
เออหันไป
เอากูไม่ตายเอา
เฮ้ย
กูนึกว่ากูตายกูปล่อยกูปล่อยเมื่อกี้กูปล่อยทั้งเมาส์ปล่อยทั้งคีย์บอร์ดแล้ว
Light up the night.
<laughs> กูปล่อยแล้ว กูนึกว่ากูตายแล้วเว้ยกูปล่อยทั้งเมาส์ปล่อยทั้งคีย์บอร์ด
Invisibility.
Set the world on fire.
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห โอ้โหโอ้โห champion of the world
Never sit
โอ้โห โหดโหด
Let's set the world on fire.
champion of the world เลย โอ้ยดีกู
กูไม่รู้
บอกแล้วเหมือน
Heating up.
มีอวตารรู้สึกโหดไหมล่ะ
โหดิ มา
อ๋อแล้วทำไม
เฮ้ย
ออกไม่มาส่ง
ไอ้เหี้ยกูออกผิดไอ้สัตว์
Illusion.
Light up the night.
มารอบนี้กูโดมได้นานแล้ว แล้วมึง ถ้ามึงโดนกูโดมถ้ามึงโดมถ้ากูโดมโดนมึงมึง สามารถเดิน
I will enlighten you.
ออกได้
อะไรอะ
ถ้าสมมติกูโดมโดนมึงเนี้ยมึงสามารถเดินออกได้
โดนอะไรอะทำอันเตีย
เออถ้าวนติ โดนมึงอ่ะมึงสามารถเดิน
A light in the darkness.
ทำไมวะ
ออกได้ ออกของมา
After the fire,
โหดปะเออโหดโหดโหด มากูได้ที่เจาะเกาะแล้ว
กาเที่ย
Make the way.
ฮ่าฮ่าดับเบิลแท
Undead warrior. Double tap.
Burn out the dark.
ดันติกูได้แล้วครับผม So the Legion Tower
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
Light up the night.
เฮ้ยเล่นป้อมเลยเหรอ
Glory of the sun.
โอ
เมือกย้อย
้ เปิดแบ
Bloodbath.
โอ้บอสโบบอสโกแอลแล้ว
เสร็จ
Nemesis.
ยังไม่ตัวมันก็จะอิ่มแล้ว
ตัว
Come back here.
เดทอย
อันติเมื่อไหร่จะได้อันติอ่ะสี่อ้าวยอมแพ้ซะงั้น
แม่ง
โอ
แม่งย้อมแพ้เลย
รีบยอมแพ้ไหมวะ
Perish twice.
ที่บอกกูมันจะอิ่มเลย
กี่ตัววะกว่ากูจะอิ่มอ่ะ
รู้ป่ะ
Is coming!
โหมึงงั้นเลยอ่ะทีม This ไม่รู้ว่าตัวมึงเวลาชาร์จบอกว่าอะไร
is is
This is coming.